ล้วนเวลานั้นมันจะจิกแบบนี้แหละ
ขอเสียงปรบมือให้
เอาครับ
ขอโจ้หน่อยครับ
ถ่ายเพราะมันจะต้อง อันนี้เราทำข่าวลงหนังสือพิมพ์นะครับ
ประกาศ20,000ต้อง20,000ดิ เจ้านายผมอะ นายผมเลย
เอาแฟดไม่มี เฮลันยิกเฮลันยิก
ลาสีมา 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 เอาใจย้อยลาสีมา
ใช่ยอ
ใจย้อยดังสามที ไม่ใช่เดี๋ยวจะมีผู้มีพระคุณ บริษัทโกออนจะมอบอีก10,000
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับ
ตอนนี้ครับเป็นข่าวดีที่บริษัทโกออนครับท่านนายกรัฐทองบริจาค10,000 บาทครับผม นี่คือได้เพื่อนๆครับเนี่ยได้เพื่อนๆเนี่ยครับเนี่ย
ช้าครับช้า
ท่านนายกครับเอาเก๋กับบ้านตัวคือ โอ้ยบอสนี่คือ
กูหัวล้านอยู่หา
เอาไล่คือกูเนี่ย
มันจะ
เอา
มันจะ
เอาอยู่ไกลๆแฟน